อ่าช้างเป็นไงบ้างนี่โอ้ไม่ได้เจอหลายวันเลยนี่
โอ้เอาอีกแล้ว
เป็นไรอีกฮะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องอีกแล้วเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
นี่นะ
ให้ของดีอีกแล้วให้ของดีอีกแล้ว
มันเป็นยังไง แตกอีกแล้ว
โอ้ ดูรอยครับ
โอ้ตายแล้ว โอ้เจ้าของมาอยู่วันสองวัน
โอ้
ย้ายมาอยู่หลักใหม่เหรอใครเอามาไว้ที่นี่จีเหรอ
ควานเขาครับ เพราะว่าตรงนั้นคนมันเดินเยอะเขาทำใส่แล้วเล่นไปเลย
งาแตกอีกแล้วบ่
ครับ
โอ้ เอาอีกแล้วครับแม่แม่เอ้ยหาเจอไหมล่ะนี่
ยังหาไม่เจอเลยครับ
ไหนแตกตรงไหน
นู่นครับทางขวาโอ้ทางซ้าย
โอ้
ฉีก
ตายแล้วตายแล้วเอ
เอ้
ยมันจะมีงาแหบเขาไหมนี่
อ
งาแตกอีกแล้วครับโอ้ยอ่ะสุดหล่อเอ้ยช่วยกันหาแล้ว โอ้ พ่อจะไม่อยากพูดเลย เอ้า สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม อืม พลายงามเอ้ยพลายงามลูกรักเอ้ยเนี่ยมันจะมีงายาวแหบเขาไหมนี่ โอ้นี่รอยแทง แตกตรงนี้หรือเปล่า โอ้ยลุ้นจังเลยครับ
โอ้เลยครับเลย
ดูเขาทำสิครับมาอยู่ที่ใหม่นะครับนี่
คืนเดียวครับ
โอ้ตายแล้ว
ไอ้ตรงไหนบอกเลยอ่ะ
ไหนเอา ทำไมแตกบ่อยแท้ลูกเอางาไปทิ้งไว้ตรงไหนครับ ฮะ ตรงไหนบอกพ่อสิ บอกพ่อสิบอกพ่อสิ บอกพ่อสิ โอ้ โอ้ เอางาไปทิ้งไว้ตรงไหนครับนี่ หาดูปลาเมื่อชิ้นใหญ่แล้วนี่ ใช่ชิ้นเล็กๆแล้วนี่ เออเนาะเอา ช่วยกันหาครับแม่แม่โอ้ แตกสองข้างเลยทีนี้กลัวไม่แพ้กันกลัวไม่ กลัวไม่เสมอกัน
ครับครับ ฮะ เดี๋ยวมาแน่มอไซค์เลยครับ
ย่ามาช่วยดูหางานหน่อยย่า มาช่วยหางาช้างหน่อยเร็ว แตกอีกแล้วอย่างใหญ่เลย ใช่ ตรงไหนเนาะอยู่ตรงไหนเนาะ อ่ะพลายงาม สร้างวีรกรรมอีกแล้วตรงนี้ก็แทงเหมือนกันบ่
เพลงครับ
ใช่แตกแถวนี้ป่ะปั๊มหาดูสิ
เออ
เฮ้ย แม่นบ่ปั๊ม
ไม่เหลือ
สับปะรดบ่
งานเลยแล้ว
เอ ออาญาการเอ้ย
<laughs>
แม่
แล้ว
ดูสิ
เออ
โอ้
อืม
ยังใหญ่เลย
รอบที่แล้วก็มุมนี้นะ
อ๋อนะ
มันขยันทำ
<laughs> ยังใหญ่ครับนี่
เวลามันอยู่
ไอ้ปาล์มมันมีชิ้นเล็กนี่ไอ้ปาล์ม
คนเดียวมันน่ะ
มันมีชิ้นเล็กอีกดิ เฮ้า
มันทำตัวทีบเลยเวลามันอยู่กับพ่อกับเจ้าของมันมันเรียบร้อย
นี่ครับ
มันเอาหน้าขนาดเลยนี่
นี่มันอยู่ที่นี่ปาล์มนี่ชิ้นบนนี่
ชิ้นบน
ลองหาสิ ยังมีชิ้นเล็กๆอีกครับที่ข้างบนนี่ฮะ
ตอนไอ้ห้อยช่วงขี้ก็เนี่ยมุมนี้เอง
ไอ้ห้อยบ่
ฮะ
ไอ้ห้อย
เจ๊เจ๊ไอ้ห้อยก็มอขี้ล่ะ
ไอ้ห้อยไหมไอ้จัดแกเลยชื่อไอ้เนี่ยนะ
จัดเนาะฝึกแต่
อาเจียงเกียนแล้ว
ฝึกแต่อะไรเนี่ยฝึกแต่ทำไมนี่
ไอ้เจ๊ชอบโปะไหม ไอ้จัดมันเฮ้ยจริงเนี่ยชอบจัด
กูยาได้คนงานมาเยอะด้วยนี่
บ่
เขาจะมาทำให้เรียบร้อยบ้านเราเยอะเลย
เออเสร็จเลยทีเดียวแต่จ้อยกระจู้เดี๋ยวนี้
เจอจะต้องเจอว่าน้ำยศ ไม่ใช่เจ้าเรา
จ้อยเจ้านอนเนาะปรับกันกล้วยเนาะ
เอออันเจอจะเนี่ย
ไปนะ
ลงไปจูสองคนหนักเลย
เอ้ยอะไรเร็วอีกแล้ว
อันรอดังก็ มานั่งเรียบร้อยเลยแต่ให้มันจู
เนี่ยไอ้ ไอ้ปอเทืองที่นั่งนี่
เออไอ้จุดรับยางเลยอันนี้ว่ารับยางไงนะเดี๋ยวกลับอะไรเรื่องกันในชีวิต
อืม โอ้น้องปาล์มหาเจอครับเขี่ยเจอครับ
ตอนกลับมาจากงานช้างปีที่แล้วก็มุมนี้นะ
ใช่ไหม
มุมเดียวกันเลย
ลองให้น้องปามใส่กับข้าวบ้างเด้ออันนึง จะไม่ได้กับเขา
อยากให้ทำลง ทำเสร็จบ่ที่ตรงนั้น
เออ ปาล์มมันได้แล้วนี่ของมันนี่ของสุดหล่อของมันนี่ยังสวยนี่ เนาะปาล์ม ดูคุณ ของขลัง ให้พ่อนี่แหละพ่อจะเอาไว้ประมูล อยากให้เนาะ
ไว้สร้างที่ตรงนั้น
สงสารพ่อเด้เห็นพ่อทำห้องนงห้องน้ำใช้เงิน หมดเป็นแสน แสนกว่าเนาะ
ไม่มีงานเทไปงานก็บอกจันให้
ห้องน้ำไม่ใช่มันจะหมดเกือบสองแสนนั่นบ่
อืม
เนาะงาม
เอาลูก
ลูกชาย พรุ่งนี้ไปแห่นะครับอำเภอกระสังถอย เดี๋ยวพ่อจะขี่ในวันนี้นี่ อ่าเดี๋ยวเราเจอแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูยักษ์น้อยกันหน่อยครับวันนี้ควานเขาพาออกเดินนะครับ อ่า โอเค เอาละครับยักษ์น้อยตอนนี้ควานก็เริ่มแล้วนะครับ
ผมเออ
สตาร์ทแรกแล้ววันนี้
โอ้
ขาขาหายแล้วตัวนี้เนาะ
หายแล้ว
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
กวมแน่ กวมเออตามเออเออเออ
เออเฮ้า
เออ
ขาหายแล้ว อยากไปแห่แล้วเหลืออีกนิดนึงนิดเดียว ก็เท่ากับหายเลยขนาดนี้นะ เนาะ
พูดอะไรพูด
ฮะ
นั่นพูดว่า
กูเอกูเอ กูกูกู กระบวนยุ่ง อ่าเดี๋ยวจะพาเดินก่อนนะครับวันนี้
เออ
โอ้ได้ทั้งของดี อ่า
ไอ้กันไหนเฮายังไม่ได้เลยเฮา
เดี๋ยวจะพาเดินพาเดิน อ่าเดินแล้วครับวันนี้ใช้เดียวเลย
หายเดียวเลย
โอ้ย
เออจะออกงานแล้ว ไม่ได้ทำเล่นเนาะนั่นนี่เนาะ
ครับ
เออเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
จะหายแล้วเลยอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าขาหายแล้วเจอควานใหม่แล้ว
เหลืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ยังไม่เนียนดี
อ่า เจอควานใหม่แล้ว
แล้วก็อุ้มวัวเบบี
เออไอ้ก็รออู้
เราเออทำเลยเฮ้ยอ้อ
อืม
ที่ทำมาไม่หนึ่ง
รอมากครับผม
อยากว่าจะอาบน้ำก็มันเช้าเกินอ่ะพวกขามันแข็งอีก
อ่า รอมากเลย
มันหายก่อนค่อยอาบ
รอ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  มายักมา คุมกำมือสมสาคอนเจ้าเด้อ
เดี๋ยวก็ต้องหัดอาเจียงด้วยเลย
อ่าหัดเจนตรปลอดภัย
เดี๋ยวปลอดภัย
อ่า หล่อมากครับยักษ์น้อยครับ ขอกำลังใจให้ยักษ์น้อยกับควานใหม่ด้วยนะครับวันนี้ วันนี้เราจะออกถนนใหญ่นะครับ สตาร์ทฝึกวันแรกนะครับผม ออกถนนใหญ่
ที่ดูไอ้บางงัดนู้นจริง
เออ
เดี๋ยวจะให้
นี่ยังไง อันรถเดิน เออ ป้ามายุดกล้อยมั่งบ่
ฮะอยู่พรมโน
ฮะ
อยู่พรมโนเออเออเอออายุร้อยให้ฮะ
จุดผมเนาะ มาวาเลยเลยจังยุดบ่
ฮะ
มาวาเลยจังยุดบ่
เออ ฮะ
นะให้เรียบร้อยแล้วฮะให้ตัวไปกลับมายุดกล้อย
มาเปิดเพลงดิ
มายักน้อยมาเข้าถนนใหญ่ครับ อ่า มาทางนี้แหละ ที่จวบเดี๋ยวตะกวางเท่าเนาะ คอใหญ่
รถไปเลย
ฮะ
และ สุดเลยตรงนี้
เออจำจำ
เออ เออจำ อี ไม่เป็นไรหรอก
มันไม่กลัวหมาหรอกหมอนี่
หืม
เออเนาะมันดีไปอย่างเนาะ
เออ ตัวจอเออจอมันเลยจริงมันเลย
หมาก็ไม่กลัวเนาะหมา แต่พอ โอ้ย
รอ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 
เออโอ้ยเออจำเลยนะโอ้ย เออ
โอ้รอแรงรอแรง
ไปเดี๋ยวมันก็รู้
รอแรงรอแรง เดี๋ยวไปตัดชุดเออ ใส่เยงขึ้นขี่หลังด้วย ต้องมีคนขึ้นขี่หลังสองคน
เออเดี๋ยว
หาเตอะเค้ก
อืม โอ้เก่งเนี่ยพูดแล้วแต่บุญบุญเลย
อ่าเป็นไงบ้างครับขี่สนุกไหม
โอ้รถรถรถจูเนาะ
เอาประตูรถเออ
เออ
เออ บี เอฟ เอฟ รถนี่
อืม
เออไปเชิญกันหน้าละเชิญกันหน้าละ
เล่น
เออเฮ้า
เอา
เฮ้า
เอา
อ่ารถมารถมา รอเออ อ่าเดี๋ยวให้ดูรถก่อนว่า
มันเป็นยังไง
อืมเฮ้า
อ๋อ
คณะกรณามัง
อ๋อ
เฮ้าเอามาจื้อ
โอ้
เอา เออเอา
เอา เออ
เอา
เออ
นิ่งเอา
เออเอา
เอา
เอา
ไหวบ่เดินตู้
เออ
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 เอานิ่ง
เออ
เอ๊ะเนาะ เอ๊ะเอา
เออ
เออเอา
เอาเลย เอาเลย
เออ
เอ๊ะ
เอาหันมาหน่อยอ้าวโอเคเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะเดินต่อแล้วครับคลิปนี้ก็ ขอกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ครับผมในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับขอสวัสดีครับเอาเดินเลยครับผม
ครับเดี๋ยว
อ่าเดินไปเลยครับอ่า
โอ้ย
ไปแล้วเดินรอบ อ่าป่าภูดินก่อนครับอ่า
เย้ตัวมัน เดี๋ยวต้องว่าไปด้วย